โอเคนะครับทุกคนก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยครับวันนี้มาอยู่ในช่อง ทูมีrangers กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนเย้ วันนี้ก็มาอยู่ในที่วันนี้ก็มาอยู่กันที่ ID หลักนะครับ ก็สำหรับคนที่ถามว่า ID Dut King ผมไปไหนก็ ID Dut King ผมเอาไปแลกกับ ID นี้มานะครับเพราะว่า ID Dut King ที่แล้วผมสุ่มไปแล้วนะครับผมก็รูบี้ไม่ได้เลยสักตัวเลย ไม่ได้อัดคลิปไว้ด้วยนะครับโทษครับ ก็ผมก็เลยแลก ID นี้มานะครับมีชินจังแล้วก็น้องสาวชินจังนะครับตามปกคลิปนะครับวันนี้เราจะมารีวิวน้องสาวของชินจังฮิมาวารินะครับแต่ก่อนจะไปก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่ติดตามและรับชมเรามาถึงจุดนี้นะครับตอนนี้ช่องเราก็900 Subscriber เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเย้
Okay. Yeah.
ก็ผมก็จะทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็เพื่อเป็นการรอช้าแล้วก็มาดูที่น้องสาวชินจังกันเลย เกียร์ที่ผมติดเป็นคาถาเวทรัศมีจันทราที่มันบวกพลังโจมตีกายนะครับก็เพราะว่าผมจะเอานี่ครับออฟระยะโจมตี แถมมันมีพลังชีวิตด้วยอ่ะ ฮิมาวาริระยะโจมตีก็จะบวก skill หนึ่งของฮิมาวาริก็ ยกเลิกทักษะอมตะของศัตรูห้ามศัตรูใช้ทักษะทำให้ศัตรูในพื้นที่หนึ่งตัวได้รับผลลัพธ์รำนำเย้ายวนก็เหมือน skill ของคาริสนั่นนะครับแต่คาริสน่าจะดีกว่านะครับ แร่ก็น้อยกว่าด้วย skill 2ก็ เพิ่มการหลบทักษะเพิ่มการต้านทักษะฟื้นฟูพลังชีวิต ความสามารถ hyper ศัตรูใช้แร่เพิ่มขึ้น2ก็ดีนะครับแต่ตอนนี้ก็กำลัง bug อยู่นะครับ ก็เพื่อไม่เป็นการช้าแล้วก็ไปทดสอบกันที่ stage หลักกันเลย ก็ ID นี้ฮะใครอยากได้อะไร ID ก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาแจกนะครับ เราไปดูกัน เอาไป2ตัวดีกว่า ฮิมาวาริกับโดริยางไป นี่ skill แรกนะครับเป็นการ buff แบบนี้ buff หน้าป้อม ติ้งติ้งเห็นไหมครับติดลำนำเย้ายวนละเดี๋ยวเราดูนะครับว่า buff หน้าป้อมไหม skill buff ก็ของฮิมาวารี buff หน้าป้อมนะครับ ถือว่า buff ใกล้มากก็ดี skill ตาส่งปิ้งปิ้ง โหติดลำนำเย้ายวน วิ่งวิ่งโอ้โห อุ้ยติดใบเป็นแถบนะติดใบกัน ติดใบกับทุกตัวนะครับแต่ เรื่องลำนำเย้ายวนเนี่ยสุ่มติดนะครับสุ่มติดหนึ่งตัวนี่ดูครับโอ้โหใบ อี แอบโกงนะเนี่ยใบโคตรเยอะ แต่เกียร์ผมไม่ค่อยดีครับปืบโอ้โห แทบว่าใบ 100% เลยก็ได้ skill ใบอะ แต่ก็เอามาป่วนดีนะครับ skill ใบเนี่ย แล้วก็ทดสอบมันแค่นี้กันครับเดี๋ยวเราไปทดสอบใน PVP จะได้เห็นผลชัดๆนะครับ PVP ผมน่าจะจบแค่เพชร3นะครับก็ไม่มีคนออกไปครับเพชรก็ไม่เหลือ ก็เราไปเจอกับ คนนี้เป็นไง อุ้ยไม่ไหว คนนี้ล่ะ เพื่อให้เห็นศักยภาพก็ เอาหาวิวสูงกันนั้นนิดนึงก่อน สักเวล23ไป เป็นไงคนนี้ ทีมป้องกัน มีดาวินชีอ่ะ เดี๋ยวมันก๊อปพี่มาวลีวลีวลี โอเคนะครับแล้วก็ไปทดสอบกับทีมนี้กันเลย เราจะเอาแค่ไอ้ฮิเมะแล้วก็ฮิมาวาริไปนะครับเพื่อให้เห็นศักยภาพที่แท้จริง ดูนะครับ ติงติง วิ วิโอ้โห ดารุมะติดลำนำเย้ายวนแล้วครับเฮ้ย คนนี้ฝั่งนู้นก็ติดลำนำเย้ายวนครับ ส่งสายตาเร็ว เปิดบัฟก่อน เฮ้ยดาวินชีฝั่งนู้นก็ติด เฮ้ยดูเหมือนความแม่นน่าจะใช้ได้อยู่นะขนาดท่าน้ำฝ่ายตรงข้ามยังติดเลยอะ จะเป็นอาวุธช่วยก่อนเอาฝั่งนู้นมีดาวินชีได้ ไม่เป็นไรเราเอาฮิเมะมาอยู่ ติดลำนำเย้ายวนไหมไม่ได้แสดงเลย แช่กัน ก็อุ๊ย ไปลองกับ อีกทีมดีกว่านะครับ คนนกก็หมดแล้ว ไปลองกับทีมนั้นแหละทีมนั้นนะเวล19นะ อือฮึ ไปเลยฮิมาวาริตัวเดียว ดูนะครับ ฝั่งนู้นธาตุน้ำจะโดนไหม ฝั่งข้ามก็เกียร์ไม่ค่อยมีนะครับ เราดูครับฮิมาวาริ จะสุ่มติดแค่ตัวเดียวอ่ะ ไม่ได้ นี่ยังไงครับ ธาตุไม้ฝ่ายตรงข้ามก็ แพ้ทางธาตุก็จะติดดีกว่าเดิมนะครับ ฮิมาวาริ ฮิมาวาริ เอาเผยเรียกดัตโอ้โห ฮิมาวารินั่นไงครับ ไอ้ฮันก็ติดลำนำเย้ายวนแล้วนะครับเมื่อกี้ ฮิมาวาริลำนำ เบาไฟฝั่งนู้นก็ติดแล้วนะครับเมื่อกี้ เฮ้ยแต่ชิดหน้าบ้านไม่ดีอะเรานี่เห็นไหมครับเบาไฟก็ติดแล้วนะครับ โอ้โหไม่น่าเรียกดัตมาเลย ฝั่งนู้นก๊อปดัตเราไป ดูนะครับ นี่ฮิมาวาริ ฮิมาวาริ ในอนาคตมี ความว่าอาจจะเก่งนานๆอยู่นะ แต่ตอนนี้คนไม่ค่อยใช้กันครับ เห็นไหมครับ เบาไฟก็ติดลำนำเย้ายวนแล้ว โดยรวมผมว่าฮิมาวาริดีนะครับ ถ้าระยะยืนมันไกลมากๆ แบบไกล ไกลพอๆกับพวกโยมิอะไรนี้จะดีมากๆเลย ขอให้ยืนไกลกว่าคาริสด้วยจะดีมาก เห็นไหมครับ โอ้โคนี่ ยุ้ยดูโคนี่นักเรียนฝั่งตรงข้ามยังติดลำนำเย้ายวน แสดงว่า อุ๊ย ติดใบด้วย ถ้าไม่ติดลำนำเย้ายวนก็อาจจะติดใบนะครับ โอ้ โหลำนำเย้ายวน โอ้โห ฮิมาวาริก็ ถ้าสร้างกองทัพมาเยอะก็โกงครับ วิ่งชนบ้าน ฝั่งนู้นตีบ้านเรา โอ้ ไม่เป็นไร ฮิมาวาริ จืบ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  ฮิมาวาริ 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 เอ้ยเอ้ย แอบเบล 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 จบครับ ฮิมาวาริก็ ป่วนมากๆเลยนะผมว่า เดี๋ยวเราไปทดสอบ stage หลักให้ดูกันอีกรอบดีกว่า เอ๊ะ ไปเล่นใน stage พิเศษดีกว่าครับ รู้ว่ายังไงก็ชนะ แต่ก็จะให้เห็นว่าลำนำเย้ายวนมันเป็นยังไงนะครับ เพราะว่า ฮิมาวารินี่ skill หนึ่งมันไม่มี damage นะครับ แต่คาริสมันมี damage ฮิมาวาริ จังหวะนี้แหละ ไม่ใช้ skill นะครับ อัตราใช้ skill ผมก็มี7นั่นไงครับ ฮิมาวริ บับ ปิง โอ้โห ส่งสายตา โอ้โห ติดใบกันเป็นแถบ อุ๊ย ติดลำนำเย้ายวนด้วย เห็นไหมครับ ติ้ง ลำนำเย้ายวน ลำนำเย้ายวนก็จะเป็นบนหัวฝ่ายศัตรูก็จะเป็นรูปหัวใจเต้นตึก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 นะครับ ใบก็จะเป็นรูปกล่องข้อความนะครับ อุ๊ย ผมไม่น่าเรียกดัดมาเลย คือ เดี๋ยวคลิปหน้าก็อาจจะมา ให้ LINE ID นะครับ มาลองทีมกันได้นะ เดี๋ยวนี้ขอทดสอบกัน รหัสนี้ก็เดี๋ยวเปิดเกียร์ให้ดูนะครับ จะเป็นยังไงเกียร์ บอกคำเดียวครับ เน่าจัด โอ้ยฮิมาวาริ ตุบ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 โอ้โห วิ่งวิ่ง ตุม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 ดูครับ ตุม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  เขาชอบ skill ตีปกติเลยพุ่งไป ตุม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  ตอนนี้ฟาร์มเกียร์ก็น่าจะฟาร์มได้แต่ ดาวเคราะห์ collabo กับ กิววอร์นะครับ เดี๋ยวเปิดเกียร์ให้ดู ไม่มีเกียร์7เลยนะครับ แต่ก็มี เกียร์ใช้ได้อยู่ เกียร์ limited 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 พวกเกียร์ limited ก็เยอะอยู่นะครับ limited ก็ถือว่าก็พอใช้ได้อยู่ ส่วนชินจังก็บวก10แล้วนะครับ ก็ชินจังน่าจะทำ max นะครับ ตอนนี้กบก็ นี่ครับ ตอนนี้ถ้ารวมกบม่วงแล้วชินจังก็บวก14นะครับ ขาดแค่6ตัว เราก็จะสามารถทำชินจัง max ได้นะครับ ส่วนหอคอยก็ไต่ไปแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณสำหรับ900 sub ด้วยนะครับ บ๊ายบาย